ลาเวลานี้ได้ขึ้นหอ มองเห็นฟ้าสว่างแจ้งเปิดปองประตูไกล ภาษาไทยได้ลงมา ได้ก้าวจา แถลง เว้า และกลับขึ้นมาเข้านี้เอาผลงานมาฝากต่อ บอนปีกายนอพอเคยมาฟอนอยู่มองนี้ แฟนทางทีวีได้เสริมส่ง และกลับขึ้นมาเข้านี้ได้ปรับเปลี่ยนผลงานดี ให้แฟนๆทั้งหลาย โปรดส่งเสริม ลูกหลาน ด้วย ลาแม่คนสวยอยู่นานยิ้มหวานหวานแน่จากน้อย โต มืออีกสักหน่อย พอได้ดอกเส้นใจ ถ้าตบมือให้แล้วภาษาไทยสิได้ โอ ละยานหลายเด ยานแต่เจ้าได้โย โอ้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  ยโอ้ยลูกฟอน แม่นมวนยิน โอ้ยเด นอ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยละนา
โอ้ย โอ้ย ลาฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องไกล ประชาชนชาวไทยร่วมถวายพระพร สา ประชนมาอยู่แปดสิบห้าพรรษา ได้เวียนมา ฮอดแล้วคือดวงแก้ว ของชาวไทยใส่ลังลังเออโอ้ยนะโอ้ยนะโอ้ยละนา สิบนิ้วขอกราบก้มในวาระดิถี แปดสิบห้าปีเวียนมา หมู่เฮาได้ย่อยอง ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกหมู่เหล่า เชิญถวยเทพเจ้าให้มาปองรักษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในลาให้มาซอยบันดล ขอพระชนยืนนาน ยืนนานหมู่มารอย่ามาต้อง ฝากเป็นเสียงลำลองถวายพระพรเอิ
ซ้อมใส่แคนแบบนี้หรือยัง
นทรง
เพิ่งซ้อมมือนี่ค่ะ
ขอองค์ราชินีเจ้าขอทรงให้
ครูอยู่โรงเรียน ตอนนี้เป็นนักศึกษา
พระเจ
ตอนนี้เป็นนักศึกษา
ริ ญขอทรงให้ พระเจริญ โอ้ยเดนอ โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ย ละนา ออกจากบ้านวอนทานยอพระกร ออกจากบ้านวอนทานยอพระกรมาขอพรเทพาเทวดาจงมาช่วยชาวไทยล้น ไทยล้นพ้นนิกรทุกหมู่เรามาขอพรในแม่เจ้าขอได้อยู่เกษมเป็นปิ่นแก้วองค์เอกราชินีแม่ผู้มีบุญหลายเดินบินจากฟ้าบูรณะให้ บูรณะให้แพ้ไหมมัดมี บูรณะให้แพ้ไหมมัดมีได้อยู่ดี กินดีบารมีแม่ตูมชาวบ้านได้อยู่เย็น แม่บ่เว้นอยากเห็นไทยมีสุขเสด็จไปตามมาทาฟ้าลมฝนย้อย คอยส่งให้ คอยส่งให้ราษฎรได้สดชื่นแม่แผ่นดินผู้เปี่ยมล้นใจกว้างเรื่องสยามเปรียบดังน้ำสายใหญ่อาบกรมเสโทไหลรินแม่แผ่นดินบ่เคยท้อ
สายลมห้อยปีใบกล้วยง้อค่อยตนสยองตื่นบรรยากาศสดชื่นมันเป็นย่ามมือเศร้าค่อยหนีเฝ้าตื่นนอนชีวิตในตอนนี้น้องกับพี่อยู่สามคนมันบ่เคยขัดสนขาดเขินอันใดแท้คันบ่มีแนวแย่กับพ่อแก่ได้อยู่ชีวิตสู่มือนี้ มีเหือกในละห้าสวน คันสมควรส่วนแล้วสิไปทงยานมันสวยคือน้ำขั้วยานมันหิวจังปล่อยมาหาเลี้ยงเฝ้าลงเทียงสิไปหวยตักน้ำมาให้กล้วยหาป่าด้วยสิร่องแน่ เทื่อมันได้นอเท่าเมียค่อยสีแกกับเมื่อบาน ทำอาหารเบิ่งก่อนนะพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ท้องในคอนเสิร์ตสะดิ้งสะเดิดสะดิ้งสะเดิดระเบิดความมัน โอ๊ยไม่เห็นจะมวนจะมันหม่องใดเลยแน่นไปทางไหนก็มีแต่ทงไห่ทงหน้าโอ๊ยเบื่อเด้ สวยปานี่ล่ะไอ้คำพูนก็เอ่ยคำแก้วกันจักพากันไปทางไหนดอกไอ้คำพูนเอ่ยคำแก้ว
เป็นอย่างน้ออีหลา
จมหยางละคำหลาแต่เสาแต่เสี่ยวแท้
โอ้ยกระจมตัวเนาะกระเบิ่งในที่ล่ะแน่นไปทางไหนก็มีแต่ทงไห่ทงหน้า
เอา
แดดกระแดดแรงกระแรงแหงกระแหงมันสิมีอย่างดีบอเดี๋ยวนี้นะทีนี้ไปหาเหตุงานอยู่ทางกรุงเทพดอก
สิไปเฮ็ดหยังล่ะล่ะกรุงเทพนั่นไปเฮ็ดงานมันก็บ่สำบายคืออยู่บ้านเฮาเด้
โอ๊ยก็คอยสิไปเป็นอย่างชีวิตข่อยถือว่าบังคับเฮ็ดอีหยังจังไหนก็กสิไปคอยสิไป
เออให้มันไปเราได้คำพูน
เอาคือว่าจังสั่นล่ะนะ
ไปไปหาเฮ็ดงานกรุงทงกรุงเทพที่มันอยากไปให้มันหูว่าความลำบากมันเป็นจังใดอยู่ใสมันก็บ่สู่บ้านเฮา
แม่นอีหล่ะ
เออ ถ้าจะก็กสิไปล่ะข่อยว่าอยู่ดอกบันนอกขอกหน้านี่
อันไปไปคันเจ้าอยากไปอีหลีอ้ายก็สิไปส่งดอกซะ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง จากแดนทุ่งลุยลา
สองปีผ่านไป
กล่าวบ่นางคำลาได้ดีมาแต่ข้าวนั้น ชีวิตฉันเริ่มต้นไหม หาความสุขกะบ่ได้บางวันให้กองนำตา สิขึ้นไปกะบอกลาได้ตั้งทาอยู่หลายหน บัดนี้ถึงตาจนทองเงินบ่มีใส่ มือนี่นางคิดไว้ว่าสิตาวขึ้นกลับ พัดแต่ไกลไล่ลับหากเฮือนแฮมบาน ทรมานหลายลน นางคำหลามายืนวน น้ำตาย่อยไหลยาง เป็นจังใดก็ตามสร้าง นางสิกลับตาบานหาเอื่อยอายเบิ่งก่อนนะ
ไอ้คำพูน
แม่นอย่างน้อนาง
มาหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหน่อ้ายสวยละเด้นี่ โอ้ย มาช่วยกันหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เอออีหลา
เฮ้ยนี่ก็โดนละเด้ที่คำหลานไปเฮ็ดงานที่กรุงเทพ มันสิบ่คิดฮอดบ้านเฮาเด้บ่น้ออ้ายน้อ
แม่นอยู่อีหลาเอ้ย เอ้า อีหลา มันผู้ใดไปยืนไห้อยู่หั่นน่ะ
ผู้ใดอ้าย
เอ้า เอ้า เอ้า
เอ้าไอ้คำพูนไอ้คำแก้ว
คำหลา
โอ้ยไปทางไหนมาทางไหนอีหล่าเอ้ย โอ้ยเด้อขวัญเอ้ยกลับมาอยู่น้ำเอ่ยน้ำอายนี่ล่ะคำหลา
แม่นอีหลา
เศร้าหายเศร้าหาย อีสานเฮาหันคำหลามันไม่ดีหลายอย่างเด้ ฟังเด้อเอ่ยสิเว้าสู่ฟัง โอ้ยละน้อ ละไผว่าเมืองอีสานเศร้า เศร้าเศร้า บ่แม่น ละเสียงพินแค้นดังจันจัน เสียงหมอลำดังจนจน ให้คนยอม แม่นสะไก ให้คนยอม แม่นสะไก ใส่เลิงเลิง โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ โอ้ย
เศร้าไห้เด้ออีหลาเด้อกลับมาหาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซอยเอื้อยซอยอ้ายนี่ล่ะเนาะอีหลาเนาะ
อ้าย เศร้าให้อีหลาเศร้าให้ ไปเด้อคำหลาเด้อกลับมาหาเฮ็ดงานน้ำเอื้อยน้ำอายนี่ล่ะ
พื้นเมืองอีสานเฮาตั้งแต่เก่าโบราณมาคุณยายและคุณตากินข้าวเหนียวเรี่ยวแรงดีเดือนหกฝนตกโหงควายเขาโกงบ้านสาวมีบักตู้อายเสียงสีนากีวีเขาสวนทางแหวนของไม้ไผ่ฝนตกไม้เต้นพามพามหน่อไม้กับยานางควายกุจีมีทมไปผักเม็กผักกระโดนผักติวหมนแม่นอยู่ใสถือฝนตกขึ้นใบบ่อึดอยากมากแนวกิน ท่านเจ้าได้ขี้สร้างตั้งผมเป็นพญา อย่าสลืมเช่าหน้าผู้ขี่คุ้ยค้อนกาเด้อล่ะเด้อ
จ้า
อีสานเอ๋ย แลงแต่ฝน คนใจกว้างบ่าวสาวไปเมืองหลวงขอให้เจ้าขึ้นถิ่นคืนเมื่อถิ่นบนบานอีสานสร้างให้หุ่งเฮืองพี่น้องเอ๋ย พื้นเมืองประเพณีเดือนเจียงยี่บุญเข้ากำพ่อแม่เฮาพาทำเดือนสีนำพาแห่กันนอนเดือนห้าแม่นสงกรานต์หนุ่มสาวผ่านสาดน้ำกันเดือนหกเข้ามาพลันบุญบังไฟมวนเรือลายข้าจากฝนตกรินบุญกระถินบ้านไกลไกลบังผู้และตะไลซื่นหัวใจเฮาอีหลี อีสานด้วยน้ำใจไม่เลือกได้จนหรือมีบ้านใต้มีเกลือบ้านเหนือมีเขา รัดเพิ่นเต้า สิซอยอีหลี รวดเร็วทีเดียวอีสานเขียวอีกห้าปีกลับมาสร้างความดี ถิ่นอีสาน บ้านนา เฮา มนต์อีสานตั้งแต่เขาโบราณเก่าเขาพาทำวัฒนธรรมคุณความดีให้พากันจันลงไว้อย่าสุไลลืมถิ่มประเพณีเหตุของเก่าเมืองอีสานของเฮาสิบ่หมองมนเศร้าถ้าหมู่เฮานั้นซอยกันรักษาไว้ให้หงเฮือง จบกระบวนสมควรแล้วสิถอยผ้าล่าจากสิได้ภาคพี่น้องล่าแล้วแม่นรวยขึ้นพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย บ่อยากจากพี่น้องเวลาห้องเขามาใส่ บ่อยากไก่จากเจ้าเวลานั้นพัดอวยมาพี่น้องเอ๋ย เอาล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 าทีเอาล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 าทีขอให้โชคดีเถิดนะแฟนจ้าเสียงจากภาษาไทยบ้านนาเสียงจากภาษาไทยบ้านนาโชคดีเถิดนามาฟังกันใหม่ถ้าหากสุขใจแล้วผมขอขอบคุณ
ขั้นไก่ละขั้นไก่กันแล้วขั้นไก่ละขั้นไก่กันแล้วข้าแจวละมันไกลจากฟังดอกสะบังละมันไกลจากต้นบ่มีใดเว้นดินห้องนั้นละนา นานวลนา ละนานานวลนา
ภาษาไทยขอลาไปแล้วภาษาไทยขอลาไปก่อนเด้อ
ให้จะอยู่สุขล้นพ้นที่เก่ากำดี ให้อยู่เดีมีให้อยู่ดีมีแห้งอย่าเปลี่ยนแปลงสุขนั้น อายุมันพันปีอะไรลา มีเดชะเกียรติกองให้คนยองกล่าวขานซะแล้วพี่น้องเอ๋ย ค่ะสำหรับมื้อนี้น้องหล้าคำแพงจากสาขาวิชาภาษาไทยก็ขอจบการแสดงไว้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพอกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและ
สวัสดีครับ